วันนี้ผมจะพาทุกคนไปลุยโลกกอเลียสในซีซั่นใหม่ของเกม RoV นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับเราได้ Ligky เสือคาบดาบมานะครับตอนนี้เขามีดาวอยู่ที่กอเลียสรูเลอร์73 ดาวและ Kanashi ตัวจริงมาดูกันนะครับว่าวันนี้ Ligky จะพาเราไปเจอโลกกอเลียสที่แบบมีอะไรบ้างนะครับผมเฮ้ยล็อกทุกตำแหน่งเลยเหรอโอเคอย่างนี้ได้ตื่นเต้นนะเล่นตำแหน่งอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวผมเล่นทำเกมให้ มันต้องได้บวกต้นเกมละ
เฟิร์ส Elandorr เอาฮายาหรือว่าเอาสตวด หรือไวโอ
แล้วแต่พี่เลยได้หมดเลยพี่ได้ทุกตัวเลย
เชี่ยได้ทุกตัวก็จัดไปดิ
I will carve out a new future with conviction.
แล้วเราก็โดนสตวดแทนไงล่ะจ๊ะท่านผู้ชม ได้อยู่ ตัวละลายต้นไม้ลูเมียเหรอ เม็ดส้มปะนี่
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ผมว่าดีแล้วล่ะครับฮายาเกม omen ต้นไม้ก็ได้อยู่
You are on the red team. สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
กาแล็กติกอดกาแล็กติกอดมันเป็นใครว่ากาแล็กติกอด
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โอ้เมดโอ้เมดให้โปรของ แต่ถ้ามันแหลมเอาฟิล์มมันได้พี่แต่ผมตีไทยให้
ตัวสองแล้ว มันเหลือฟิกให้ตายได้นะถ้าแทงอ่ะ
เอาสุดเลยพี่
รับนะอ๋อ
พี่ออกได้ปะ พี่น่าจะต้องเดินออกแหละ <laughs> มันขึ้นมาสองพี่
ดีเลย
เอ้ยดัดคนเลยนะ
Elandorr มันจะมาลา
เดี๋ยวผมถ่ายให้พี่ ผมดีก่อนผมดีก่อนแล้วผมขึ้นมา
15 วิก่อนขึ้น
ไอ้อ้ำ แต่จนไม่มีฟิก
อืม เออ
ต้นไม้ไม่มี
มูลาเราเวลไม่สี่
ไหวอยู่ไหวอยู่
ใช่ไหม
จอเดอร์3นะ
เอ้ยมันเหมือนจะเทรนนะเฮ้ยดีเดียแปลง คุณมันไม่ฟิกด้วย
มันจะบวกกันแล้ว
อืม ดูเหมือนจะยากนะแล้วมันโดนฟิกตบอ่ะ
ฟิกจับ
กูโดนวะโดนวะ
ฟิกต้นไม้
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
ใจฟิกเยอะจัดต้นไม้ฟิก
ต้องให้มูราดเล่นให้ก่อนนะมูราดไม่มา
ไม่มาเป็นไง ถ่ายไม่ได้นะ
จะถ่ายฟิกให้ มันยังไม่มีฟิกนะพี่ผมมีฟิกก่อนมัน
น่ามีเพื่อน
แต่ผมไปแท็กกลาง ผมมีฟิกแล้ว แล้วผมหาบนให้
น่าอยู่มันตัวเดียวนะ
โอเคพี่ วิ่งหายเมียแดง
An ally has been
มาแล้วได้อยู่พี่รวย
An ally has
ไปแท็กกลางครับพี่
ของเราถูกโจมตี
ว่าไม่น่าได้
แต่ผมเดี๋ยวผมนะ ผมมีฟิกถ่ายอยู่
ลีเลียมันเพิ่งพลิกตัวปะ อ๋อไม่
ตัดได้เลยพี่
ต้องรอเมดไหมเนี่ยน่าใช่ฮะ
ถึงต้องตัดเลย เอ้ยมีฟิกถ่ายนะ
รอดูอยู่
ห้ามดูดิ
ป้อมเลนมังกรของเรา
สวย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  เอาเมนมาลงมามันน่าอยากจับผมเอ้ยมันไม่จับ
An ally has been
ไปเลยไปเลย
น่าจะมีฟิกด้วยมั้ง
ฝากดูแลป้อมด้วย
แต่จดมีฟิก
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ผมเปิดงานให้
เพิ่งพลิกตัวเลยเรือ
ป้อมเลน Dark ของเรา
เฮ้ย
ไม่ทัน
ถูกโจมตี
มันทิ้งอันติ ไม่เอาไหวไปนะข้างล่าง ถ้ามึงได้ข้างล่างเพราะว่าข้างบนรับได้หลายรอบเกมหลายรอบ
ไปไปไป เออ
พี่ผม45วินะพี่
โอเคชิวมันไม่น่าเล่นต่อ
ได้ล่างเลยเนี่ยถ้าดูดี
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ๆได้ล่างอ่ะ
เฮ้ยแอมระวังดิเลียหายดิเลียหายแรงมาก
เออไหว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 
พี่30วิ
Team has destroyed a tower.
ได้อยู่อ่ะพี่กินรวยจัดเลย
ถอย
เอ็ดเยอะจังหวะนี้
มันลงมันน่าจะไปล่างมั้ง
เออนะ
เอาตายได้นะถ้าถ่ายเรื่อย
ผมต้องหายตรงนะพี่ แต่เอาบอมได้
ๆไหวบนนะ
ไปฟิกเกอร์โยกที่ลิเลีย เฮ้ย
เอ้ยพี่กิตถ้ามันตีป้อมผมอีกนะ
ใช่เหรอวะ ไม่เกินไป
มันตีช้ามันตีช้า
7 นาทีลิเลีย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่รับละ เรียกฟิกมัน
ผมยังไม่มีฟิกว่ะ
โอเคสวยสวยเอาเลสปะเอาเลสปะ
ผมยังไม่มีเอ๊ะ ได้พี่ผมไป
โจมตี
ผมมีเปิดตานะพี่ถ้ามันแหลมเอาได้
เน้นเลสได้พอละ
เดี๋ยวพี่ ถ้ามันกันค่ามันเดี๋ยวผมเล่นให้
รอมา
เดี๋ยวพี่
ลิเลียไม่มีฟิกในดิ7 นาที
เอ้ยเล่นบอลได้นะพี่เดี๋ยวผมเล่นให้
กลางโผล่3ตัว
ผมมีฟิกถ่ายอยู่ไอ้
omen โผล่ล่างเลยกันดอ
ไอ้อ้ำต้นไม้ตายนะ
รอดูอยู่ตัวไหนก็ตายอ่ะเอาเลย ไปได้นะ
ต้องถ่ายตรงอ่ะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ปีกว่า
ตีป้อมนะตีป้อมนะ
แต่สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว โอเคพี่ผมเนียนแทงให้อยู่
แตก
ไปกลาง
เอ้ยมีบูมนะมีบูมนะ
ไป
เอ้ยมันวาร์ปหนี
เดินตัดไปเลย
เอ้ยไหวเดินไปเลย
เอ้ยอย่าให้เป็นดาววาร์ปได้ปะ
จอ ไม่ได้มีอยู่ที่เด็ก
มันวาร์ปเลย อืมอืม
เอ้ยเปิดตาละ
อืม
โจมตี
กูฟังข้างบนกันก่อนนะเว้ยอ้ำระวังนะ
เออไม่โดนอยู่แล้ว
อ้ำเอาดาบได้ปะ เดี๋ยวดูแค่บนกันอีกแบบ
มีได้อะ วะ เฮ้ยไม่มีไม้
เอ้ยไปกันอยู่เดี๋ยวเล่นต่าง
เปิดบีมา ทานทานทาน
เออเดี๋ยวเล่น เอ้ย
ไม่ไหวนะก็ไม่มีติ
อืมมันเจ็บอยู่มันเจ็บอยู่ เอ้ยเอ็นดอนแหลมจัดมันไม่มีวาร์ปนะเนี่ย
ผ่านละ ไม่มีอะไรเลยนะ
เอ้ยกูสับทาแวนไปได้นะ
เดินหน้าตรง
มันวาร์ป เอ้ยมันวาร์ปอีกพุ่มนึง เอ้ยเจอ
รอดอยู่ดิตาย
สวย ยังมีฟิกอยู่
คนไม่ทับอ่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ทางนำโจ๊ก 3,000นะ แต่เราเล่นล่างได้
omen กำลังวาไปนะ
ออกไปแล้ว
อืมอืมไหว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 พวกกูเล่นได้
เออเดี๋ยวกูตีละ เคลียร์กลาง
แตก แป๊บนึงโบ๊ะ
อุ้ยผมกดผิดไม่ออก
ได้
ได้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 
เฮ้ย เหี้ย
เดียฟิก
โอเคพี่
วิโอ้โหแค่โทษเลย
มันมีจับ ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่ อ้ามกูเล่นไม่ได้หรอกนะ
ไอ้โดนจับง่ายเกิน
ไอ้เหี้ยโดนซีซียับแบบกดไม่ออก
ได้เลย
รับดิ
อุ้ย
อุ้ยฟิกไข่ไม่โดนโอ้
เฮ้ยมาดิ
จะตึงลูเมีย
ผมโซนตรงนี้ แอมจะติดมังกรว่าแต่มันต้องติดล่าง
วิ่งไป
มันไม่ติดล่างแอมระวังตายนะ
เจ็บนะให้เป็นดอก
กูมันขึ้น
เออเดี๋ยว เอาบูได้พี่เอาบูได้ ตีได้ปะอ้ำ
ตีได้ตีได้โซโล่ได้ไม่ต้อง
กูไปกันเลย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อ้าว ทีมหมาด้วย
มีฟิกไหน เอ้ยไม่มีฟิกไม่มีฟิกเดี๋ยวเราเอ้ยเดี๋ยวเราเก็บบนได้ อ้ำดูได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้กูต้องโดดตามโดดก่อน
สวย
ตายอยู่ตายอยู่ สวยสวยสวย ดึงก่อนนะดึงก่อนนะ
ไปแล้วไปแล้วต้องจับแล้วมันจับ
มันจะรับจับให้ถ้ามันจับ
เนี่ย
กูต้องดี เอ้ยกูต้องช่วยกลางไว้อ้ำ
เนี่ยโบราณไม่มาไม่รู้ไหวไหมเลย มานะ
ได้ปะ
ป้อมเลนกลางของเราถูก
สวยสวยสวยพี่
ได้แต่
โจมตี
เอ้ยพี่กิตปิดได้พี่
กลางเราไปนะ
โอ้โอ้ยหมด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 
มา omen จับยัง
ลิเลียไม่มี
omen จับยัง
ยัง
จับแล้วพี่จับแล้วจับแล้ว
จับละ เลียไม่มีฟิกนะดูลิเลียก่อนได้ปะ
ใครได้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 
ไปเลยพี่ไปเลย
ไอ้ดูลิเลียหน่อยไม่มีฟิก
เดี๋ยวตัวนี้นี่เรียกอยู่ไหน
หมดแล้ว ตรงเลสเดินทันงั้นแหละเทียไม่เลสก็ตรงเนี้ย
เล่น
จับแล้วมั้ง
ไม่ได้
เฮ้ยเหี้ยตาย
โดม เมดเราไม่หาถ้าเมดหาได้อยู่
โดนโปรทีละหลับอะดิเมต
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวฟาร์มอีกนิดนึงก็ได้พี่กิตของจะครบละ เดี๋ยวของครบน่าจะชิวละ
ห่วงอะไรวะ
ผมรีก่อน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ย พี่กิตรอดูผมหน่อยนะเฮ้ย omen ตัวเดียวพี่
ไป
ต้นไม้ด้านบนต้นไม้ด้านบน
เอ๊ะเหมือนมันเอียงซ้ายวะน่าจะโดนนะเนี่ย
ดูด้านบน
เอาเลย
ผมคิดว่าแม่งจะเดินหลอก
โอ้เฮียละ
ไม่ตายยังตายยังตาย
สวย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 แล้วผมรับได้ไหมให้ เจ็บ
หาแรงดันละ
ตีแล้ว
สวยแล้วสวยแล้วมันตีละเดี๋ยวเอาได้ ตีได้
ต้องไปช่วยตีว่ะ
มันจะเดี๋ยว
มาอยู่มาอยู่ นี่เปิดดิ
ดักตรงนี้นะ ห้ามตีทันปะ
ทันทันทัน
โอ้ยโอ้ยเชียชิบหายแล้วเมตตายกูจะปิดซะหน่อย
ตัวแปะละ
เจ็บหมดเจ็บหมดเจ็บหมด เอ้ยผมยิงให้ได้นะ
ไม่ตาย
โอเคพี่ผมยืนนะ
ไม่ไหวนะดิไม่ไหว
ถ้ามีเลือดเล่นแล้ววะ
อืม ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรมันหมดบ้าละโจ โจอยู่พี่
โอ้มีไหนวะ
เกมนี้เราต้องนึกว่าเราเล่นสามคน
ตามจริง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ประเด็น
มันเคลียร์บอลกัน เอ้ยอ้ามข้างล่างตัวเดียว
ไม่น่าตัวเดียวนะ
โอ้โหอ้ามมีสจวตอ้ามไอ้อ้ามมีของสับปะวะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ฟิกสองตัวฟิกสองตัวเลย
พี่กิจจะลองเล่นป่ะพี่
ฟิกหมดเลยนะไม่ฟิกฟิกฟิกแตกแล้วจับแล้วด้วย
เล่นได้เล่นได้ ปุ่มเปล่า
หมดอ่ะ ง่ายๆคือหมดตอนเนี้ย
สวยพี่
หมดหมดไม่มีฟิกไม่มีฟิก
ผมตามไม่
ตาย
เอ้ยสวยรีเวอร์
แล้วก็ไม่มีฟิก15 ที
พี่กิจผมมีฟิกถ่าย5 วิพี่เราดูด้วย
ฉันขอบัฟนะขอบคุณ
พี่เกิดถ้าโดนอ่ะ
โอเคพี่ ผมว่าเรายังเล่นได้อยู่
บนมี3ตัว
ปีเราโจไม่มีฟิกนะ
slow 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 ตายตาย
โจไม่มีฟิกนะสามอ่ะ
เอ้ยดูหน่อยดูหน่อยพี่
ไอ้ดูต้นไม้กันเลย
โอเคโอเคใครได้ใครได้ใครได้อุ้ย
ถ่ายได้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 
ปีเราต้นไม้
ถ่ายได้ถ่ายได้ ระวังตาย
ต้อง Elandorr มาจากด้านหลังนะ
มีเปิดอยู่ไม่เป็นมีเปิด
จะตายง่าย
เรนดอร์ดีละ Elandorr มาจากด้านหลังที่ไทย
อืม
เฮ้ยไม่มาวะ
สวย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 
เดินมาจากด้านหลังเลย
เอ้ยเดี๋ยวผมเล่นให้เดี๋ยวผมเล่นให้
แหลกชิบหาย
รอดูหน่อยนะพี่
ที่เรียกนี่
ผมถ่ายได้ผมถ่ายได้ ตายเลยตายเลยตายเลยสวยสวยสวย
กูไปอยู่กับไป
มันเกิดต่อ
เออไป
ผมยิงให้ได้นะผมยิงให้ได้
ไม่มีฟิกนะสองตัวนั้นอ่ะ
อืมเดี๋ยวรับจับ omen ให้
ไป
ผมถ่ายสองให้ สวยเอ้ยเวอร์ สวย ได้เล่นตัวต้นเกมสักที
แล้วผมมาไง แล้วมันตัวมั่นใจผมไง เยส29เปิดวะ11ตรึงเกมนี้